สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ มื้อนี้อยู่ท่งนานะครับ พี่น้องบ้านโนนแตน เพิ่นกำลังสะเฟืองอยู่นะครับ เพิ่นสิหว่านข้าวแล้วนะครับ มาเบิ่งดอกไม้โบราณนะครับ ดอกไม้ที่ผมเคยมาถ่ายทำ 2-3 ปีที่แล้วก็มาถ่ายอยู่ คุณยายเฮ็ดหยังนอน โอ้ ยาย มีมดแดงอยู่บ่ โอ้ ผมมาเบิ่งดอกไม้ครับนี่ ดอกไม้ต้นโบราณ บ่มีแล้วได้ยายแถวนี้ ครับ โอ้ ครับนี่ โอ้ เลี้ยงหมาหลายแท้ กัดบ่ครับนี่ โอ้ มันกำลังอันนี้เลย โอ้ ลูกน้องเพิ่นนะครับ ยายมาแหย่ไข่มดแดงครับนี่ เฮือนเพิ่นอยู่นี่นี่ เฮือนเพิ่นอยู่ไกลๆ โอ้ งามคัก นี่คือของแท้เลย ดอกไม้โบราณครับ ดอกกันเกราบ้านเฮา ไสละฮังมดแดง
บ่เห็น
โอ้ย ดอกกำลังงามเลยบัดนี้
มันกำลังบานกลางคืน
หอมไปฮอดเฮือนอยู่บ่ เบิ่งหมาเพิ่นยามมาสนผมอยู่ยะ โอ้ แน่นอนอีหลีครับ นี่คือบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ คุณยายเพิ่นมาแหย่ไข่มดแดง นี่เพิ่นที่ละเพิ่นแตะนี่ นี่แหละรุ่นนี้ที่อันนี้มักต้นดอกไม้นี่ ต้นมันป่ายามแห่ดอกไม้ ปีนี้ดอกหล้าเนาะ
ดอกหล้าปีนี้
ครับ
ปีมันดอกสองเทื่อพุ้นเด้
เออ แม่นอยู่ ผมตอนหน้าฝนผมมาถ่ายอยู่ นี่ครับ นาพี่น้องบ้านโนนแตน โอ้ งามอีหลีครับ ดอกกันเกรานะครับ ดอกมะ บ้านเฮาเอิ้นมันป่าเนาะครับ
มันป่าแล้ว
ดอกมันป่า โอ้ มันถืกพายุโนรูปีนั้นเนาะ หัก
แม่น
ง่าบางใหญ่หนึ่งเป็นตาเสียดายอยู่ว่ะ
นั่นติ
ครับ เพิ่นว่าต้นอยู่ฮ่องมีอีกบ่ต้นหนึ่งใหญ่
ต้นอยู่ฮ่องบ่อนใดบ่มีนะ
นี่เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นบอกผมอยู่นั่น บ่ เพิ่นจูดอยู่นั่น บ่มีบ่
บ่มี มีแต่ต้นน้อยๆ บ่ดอกดอก
บ่
เออมีแต่ต้นนี้ล่ะมันดอก
นี่ โอ้ งามอีหลีครับนี่ นี่มันกำลังบานเลยครับ
กำลังบานเด้นี่
ยายว่าหอมไปฮอดเฮือนยายพุ้น เฮือนยายอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณ 200 เมตร 200-300 เมตรพุ้นล่ะพุ้น โอ้ ครับพุ้น พุ้น เฮือนเพิ่นพุ้น เฮือนยาย นี่บรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับ ผมพามาเบิ่งดอกไม้โบราณ พร้อมกับคุณยายแหย่ไข่มดแดงพร้อม บรรยากาศดีแฮงครับมื้อนี้ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งไกลๆ เลยนี่ โอ้ งามอีหลี กันเกราบ้านเฮานะครับนี่ เพิ่นเอาพระขึ้นเอาพระลง เพิ่นก็ต้นนี้ใส่ต้นนี้อะเนาะ
เออ ต้นนี้ล่ะ
บูชานะครับ แต่กี้หลายบ่ยาย
โอ้ย สมัยแต่กี้มันก็หลายแล้ว ต้นมันต้นใหญ่
เขาขายหรือไป เขาขายหรือเขามันสูญพันธุ์
ต้น ขายต้น
โอ้ ส่วนหลายสิขายเนาะ
ส่วนหลายสิขายต้น
โอ้
ทางนั้นก็ขายนั่น
บ่
เออ
โอ้ เสียดาย เสียดายนะครับ นี่พี่น้องบ้านโนนแตนนะครับผม เพิ่นผ่านมาทางนี้พอดีว่า โอ้ย มาซ่อมหลายเทื่อแล้ว อยากให้พี่น้องได้เบิ่งดอกไม้เก่าแก่ ดอกไม้มงคลของโบราณบ้านเฮานะครับ ส่งไปฝากไป ได้สัมผัสกลิ่นหอมของกันเกรานะครับ ก็คงสิคิดฮอดบ้านเนาะ ยามนี้ เดี๋ยวสิหอมให้เบิ่ง
ชื่นหอม หอม หอม หอม
อุ้ย หอม ยาย หอมแฮง หอมให้ท่านผู้ชมอิจฉาเบิ่งนะครับผม โอ้ ท่านผู้ชมคลิปเอาส่งมาฝากนะครับนี่ เอา นี่ส่งมาฝากเลยครับ เออ ยายว่ามีแต่ต้นนี้ละ ต้นอื่นก็บ่มีละ เพิ่นว่า ไผล่ะมดแดงสิเบิ่งแห่ ใส่ผลงานคือบ่ถือคู่มาพอเติด เอาแต่อันนี้เนี่ยเพิ่นมาบ่ถือคู่มาเลย โอ้ย แสดงว่าบ่มั่นใจ ย่านมันแหกบ่ดีทีนี่ก็เลยบ่เอาคู่มา โอ้ ไผบ่เห็นฮังพอเติดยาย
บ่มีติล่ะ
นั่นครับ เอาขึ้นไว้ซื่อๆ นะครับ แหม่ สุดยอดนะครับนี่ กันเกรานะครับ บ้านเฮา เอา ส่งมาฝากพี่น้องนะครับ อู้ หลายดี มันนี่ปีนี้มันก็ดกอยู่
ดอกดก
ปีก่อนยังบ่ทันดกได เพราะว่ามันหักใหม่ มันกำลังแตกนี่
ใหม่ ปงใหม่ แล้วก็มันอันนี้ใหม่
สุดยอด ดอกไม้พื้นถิ่นเลยครับนี่ ดอกไม้พื้นถิ่นอีสานบ้านเฮา เนี่ย เว้าได้เว้ากับคุณยายนะ มาแหย่มดแดงเซ้ย ปีนี้ได้ลำกวางบ่ ได้ลำสะเองบ่ คุณยายเอาสะเองบ่แม่นบ่
บ่ ผีฟ้า
บ่ ผีฟ้าบ่ เห็นอยู่เทื่อหนึ่งบ้านงิ้ว
เออ
ไปแต่วงนั้นบ่
ไปแต่วงนั้นแล้วก็ไปบ้านคนทอง
โอ้ ถืกเท่านั้นเองปีนี้
เออ
บ่ได้ถืกหลาย
บ่
รับอย่างเดียวแม่นบ่ นั่นที่วิธีบ้านเฮา พุ่นคุณยายเพิ่นเหน็บหูเดี๋ยวให้เบิ่งแหน่ นั่นที่นี่ นี่เหน็บหูปั๊บเลย เอ้ย โบราณนี่ที่คนโบราณเขาว่า ครับผม ครับ บรรยากาศบ้านเฮา ฝนก็ตกดีคักเด้อครับบัดนี้ กำลังสิหว่านข้าว ใกล้แล้วบ่ยาย
บ่ ทันได้ฮุดอยู่
บ่ต้องใจฮ้อนดอกเนาะ
ไอ้ฮุดไว้หลายเลยค่ะเอาหยา
ครับ แถวนี้เพิ่นฮุดซ่าได้ เพิ่นมีรถไถนาเอง รถไถนาเดินตามก็มี บ้านโนนแตนนี่นะครับ เอา บรรยากาศถามพี่ถามน้องบ้านโนนแตน แล้วก็พามาเบิ่งต้นไม้โบราณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ต้นใหญ่